เดี๋ยวมึงลองทำเสียงหล่อดิ
สวัสดีครับ
เย้
โดโรเบ้แฟมิลี่ว่ะเยดโด
ต้องใส่กางเกงตัวแบบ <coughs> นี่อย่างงี้มันถึงจะเข้าเว้ยถ้าเกิดสไตล์แบบผมอะ แบบคนอ้วนๆอะ แล้วรองเท้าอ่ะเนี่ยประเด็นคือรองเท้าเว้ย
นัวเนีย มึงไปขายประกันเหรอ นัวเนีย
อะไร
มึงไปขายประกันเหรอ
เฮ้ยมันดูเท่นะเว้ยแล้วแบบคนเนี่ย แบบมันดูอ้วนๆ
มึงไม่ได้อ้วนมึงหุ่นดี
ทุ้ม
ใครบอกมึงอ้วน
เนี่ยแต่ผมชอบแบบเนี้ย
เอาเดี๋ยวนี้มึงขัดใจกูแล้วใช่ป่ะ เราไม่เหมือนเดิมมาแล้วใช่ป่ะ
เนี่ย ชอบแบบเนี้ย
นัวเนียอันนี้อันไหนเท่กว่ากันวะ
เออนั้นเท่พี่โต
อันนี้อ่ะ
เออ ปล่อยกระดุมก็ได้ปล่อยกระดุมออกนะเอออันนี้ก็เท่แต่อันนี้เท่เอออันนี้ทรงเท่ว่ะเออเนี่ยอันเนี้ย เออทรงเนี้ย เท่ชิบหายเลยเชี่ย
ไม่คือเอาจริงนะคือพี่ไม่ได้แบบอยากจะขิงหรือว่าอะไรนะคือพี่แม่งหล่อตั้งแต่ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่อะ
ครับ
แบบนี้ก็ได้
อะไรวะ
ตายไปด้วยเหรอ
รองเท้าอะไรอ่ะ กุชชี่เหรอ
ใช่
กางเกงอะไรอ่ะ
คาร่า
ไอ้เหี้ยตื้อตื้อสัตว์ตื้อกลัวแล้ว
ไม่ทัน
ตื้อตื้อเสื้ออะไรเสื้ออะไร
เสื้อลาคอส
ไม่มันต้องกางเกงลาคอส
รอ
เอ้ยรองเท้าลาคอส
อ๋อรองเท้าลาคอส
คู่แข่งลาคอสอันนี้ลาอะไรลาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอ้ มึงเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้คำล่า
ครับผม
เป็นรองเท้าเดี๋ยวนี้ดูรองเท้าดิโน่นเนี่ย
ลืมเปลี่ยนรองเท้า
ไอ้เหี้ยมึงดู
จ้วงแม่งไอ้สัส
เฮ้ย
คิดเท่ว่ะ เท่ว่ะคนดู เท่ว่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึงแป๊บนึง
เท่เจ๊เก้พี่โตโคตรเท่ไอ้เหี้ย เท่จัด เท่ว่ะเท่ว่ะ โคตรเท่อะ เย็ดเค แย่ดอ เจอเท่จังวะ คำรน
ครับผม
มึงเท่จังวะ
ขอบคุณครับผม
เฮีย ปะ เฮีย
แป๊บนึงกูโหลดซาวแป๊บนึงกูโหลดซาวแป๊บนึงแป๊บนึง
เท่
หาเสียงยาวยาวยาวต่อสเตอรี่บริการ์ดด้วยนะ
โหลดซาวอะไรวะ เฮียฝนตกด้วยมึงไง ไปยืนหลบฝนเท่ๆ เย็ดโธ สามหนุ่มสามมุมว่ะ เฮียเท่ว่ะ โนเนี่ยมันเท่ว่ะ เท่ว่ะเย็ดโต โอ้โห เท่เกิน เชดโด ของจริงดูคำล่าดูคำล่าดูคำล่าวะ ดูคำล่ามันชี้ทำไมวะ เชดหนุ่มเกาหลีว่ะ คำล่า คำล่า
ครับผมครับผม
แย่ เดี๋ยวมึงลองทำเสียงหล่อดิ
สวัสดีครับ
เย้ ชื่ออะไรครับ
ชื่อคำล่าครับ
เย้ด้า เฮียสาวๆวิละลายกันบ้างอ่ะ เย้ย ต่อหรือเปล่าครับ
โสดสนิทเลยครับ
โอ้ยเมื่อยปาก
แป๊บนะแป๊บนะ
เท่ปะ โอ้เท่
พี่ไม่ไหวเลย
มึงว่าลุคนี้กูเป็นไงวะ
แบ๊ะแบ๊ะ
ฮะแบะแบะคืออะไรมึงว่ากูเป็นแพ้เหรอ
แฟรงก์เฟิร์ตไม่แฟรงก์เฟิร์ต
ฮะมึงว่ากูเป็นแพ้เหรอ
แฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ต
ฮัลโหลสวัสดีครับ บ็อกซิ่งนะฮะ สวัสดีครับสุดสวย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อยไหมฮะ ต่อยไหมครับ ฮะ ต่อยหรือเปล่าครับ
ไม่สู้โคครับถ้าสู้โคผมตายไปนานแล้ว
ไอ้เหี้ยบิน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 
ฮัลโหลฮัลโหล
เวอร์ชันนี้เลยเหี้ยกูจำได้ เวอร์ชันนี้บินอย่างบ่อย สาวเนี่ย
ดูเนี้ยไม่บินมันเป็นซาวดูเนี้ย
ใช่เหรอ
ไม่บินไม่บินไม่บิน
แน่ใจเอาดิไปดิเอาดิ
เดี๋ยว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 
เอาเลยกดเลยเดี๋ยวเข้าเลยเท่ เอาเลยเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อผม
ดังไหมป่ะมันดังไปป่ะดังไปป่ะมันดังไปป่ะ
มัน ไม่เท่าไหร่
เบาหน่อย
ดันเลย เปิดเลย
พี่เกือบพี่เดินนานเลย
เชียดอ
โห
ไอ้เหี้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด เข้าไม่ได้ พี่เบิร์ดโอ้แรงแรง เราเดินเท่เดี๋ยวเนี่ย เปิดต่อเลยพี่โตไปต่อ เฮ้ยเอาดิเอาดิเอายังอ่ะเดินเท่ๆเลย
เอ้าเมื่อกี้ไม่ดังเหรอมันดับเหรอมันดับเหรอดับเหรอ
เออเอาไว้เอาไว้ แชโดว์ควันก็มี
อยากทำงานบอสไม่ชอบ
ควันก็มา สลายม็อบสลายม็อบ
ใครได้ยิน เข้ามาใกล้ๆได้แล้วนะไม่มีแล้ว
แต่งตัวอย่างกับบอดี้การ์ดเลยครับ
อ๋อ
โอ้ยเชี่ยนี่ทำไมเดินเท่อยู่ โอ้โหท่ากูเปลี่ยนเลย ท่ากูเปลี่ยนเลย เดี๋ยว
เย็ดโดวองโกเล่แฟมิลี่ว่ะเย็ดโด
โอเค เอ้ยเลยเดี๋ยวให้หยุดรถให้ครับ
วองโกเล่แฟมิลี่ดีว่ะ
เดินไปไหนครับเนี่ย
เดินไป
ไม่
แล้วโดนรถชนนะพี่
เรื่อยๆครับ
เดินเดินไปเรื่อยๆไม่มีอะไร
ชาย
เดินไปเรื่อยๆไม่มีอะไรครับผม
ครับ ไม่มี
แล้วโดนรถเข้ามาแรงถอยนะพี่ชาย
พอ โอ้ <laughs>
Everything you know is in your mind.